Ross Payakorn สวัสดีค่ะ ยุคสมัยนี้คนที่ไม่มีคู่ครอง แต่อยากมีลูกเลือกที่จะรับเลี้ยงเด็กเป็นลูกบุญธรรม พื้นฐานดวงที่พ่ออยากรู้ว่าเด็กวาสนาจะเป็นยังไง ดวงสัมพันธ์กับพ่อบุญธรรมไหม มีดวงตัวอย่างมาให้ดูค่ะ พ่อราศีเมษมีดาวอาทิตย์มาจากเรือนปุตตะที่กุมลัคนา ดูแวบแรกนะคะก็ดีค่ะ ในนวางค์จักรดาวอาทิตย์คุณภาพกลางๆ จะมีลูกสักคนก็ไม่น่าห่วง อายุมากขึ้นมีลูกให้ดูแลใกล้ชิด พื้นฐานดวงผู้ชายคนนี้วาสนาก็ดี พร้อมที่จะรับเลี้ยงเด็กสักคนไม่ลำบากค่ะ รับเลี้ยงตั้งแต่เกิดเลยถึงมีเวลาเกิดที่ชัดเจน เด็กราศีกรกฎธาตุน้ำ จิตใจอ่อนโยนเป็นเด็กผู้ชาย ดูแล้วเรียบร้อย พื้นดวงเด็กดาวจันทร์เป็นราชาโชค ดาวพฤหัสคุณภาพเกษตรวรโคตรนวางค่ะ อยู่สุภะโชคดีนะคะ ที่มีคนพร้อมเลี้ยงดูให้ความสุขสบาย ดาวอยู่ในเรือนที่ดี เรื่องการเรียนก็ดีด้วย ดูแล้วไม่น่าห่วง ไม่ใช่เด็กเกเร มีดาวอาทิตย์คุณภาพอุจจาภิมุข ดาวพุธคุณภาพเกษตร ดาวราหูคุณภาพกลางๆ ดาวอาทิตย์กับพุธเด่นนะคะ ดวงนี้มีผู้ใหญ่สนับสนุน มีพ่อคอยเสริม หน้าที่การงานก็ไม่น่าลำบาก จะทำราชการหรืออยากจะทำธุรกิจส่วนตัวก็ได้ มีดาวศุกร์คุณภาพอุจจาภิมุข กับดาวมฤตยูอยู่ในเรือนลาภะ อาจารย์บอกว่าดวงเด็กวาสนาดีกว่าพ่อนะ มีแต่คนรักคนเอ็นดูเป็นคนมีเสน่ห์ ถ้าเด็กวาสนาดีพ่อก็สบายไปด้วย อย่างน้อยลูกก็ไม่ทำให้หนักใจ มีดาวอังคารเสียสนิทเลยในนวางคุณภาพเป็นนิจ อาจารย์บอกว่าเด็กจะไม่ใช่คนขยันนะ ต้องฝึกให้เขารู้จักรับผิดชอบหน้าที่ของตัวเอง อย่างของเล่นน่ะต้องรู้จักเก็บเข้าที่ให้ทำอะไรด้วยตัวเองบ้าง ไม่ใช่สปอยเขาเกินไป จนไม่ทำอะไรเลย ดาวเสาร์คุณภาพเกษตรน่าเสียดายค่ะ เป็นดาวเสีย ดวงนี้มีปัญหาชีวิตคู่จริงๆก็น่าห่วง ดาวอังคารเสาร์เสียจะกลายเป็นเด็กติดสุขไม่เอาฐาน แต่ถ้าเขาเรียนเก่งจบมาหน้าที่การงานดีๆ อนาคตก็ทำให้ชีวิตเขามั่นคงได้ ดาวเกตที่อยู่ในเรือนสหัชชะอาจารย์แนะนำให้เรียนภาษาอังกฤษ จะได้ทำงานบริษัทต่างชาติหรือรับราชการก็ได้ ดวงนี้ไม่ติดเพื่อนนะคะ แต่จะติดครอบครัวมากกว่า มาโยงเข้ากับศาสตร์เจ็ดตัวเก้าฐาน ดวงเด็กดาวพฤหัสตรงทนังอัตตะสุภะ ตรงธงชัย ในทักษะมหาพูดเด็กคนนี้เก่งจริงค่ะ ถ้าเรียนเก่งจบมาดีได้ทำงานดีด้วย สุขสบายค่ะ ดาวพฤหัสไปสัมพันธ์กับพ่อด้วย ชัดเจน เด็กคนนี้จะได้ดูแลพ่ออย่างดี ดาวศุกร์ปิตากดุมภะกัมมะ ตรงตนุในดวงพ่อ ถ้าเด็กจะทำธุรกิจ พ่อก็สนับสนุนช่วยได้ดีเลย ส่วนดวงคู่ดาวพุธหินะปัตตนิมรณะชีวิตคู่ไม่ดีเลย ตรงกับโหราศาสตร์ไทย ดาวเสาร์ตกมรณะสุดท้ายดวงนี้มีคู่กี่คนก็มีปัญหา ดาวอังคารอัตตะอริทาสีตรงกับโหราศาสตร์ไทย แต่ที่ต้องระวังตัวเองมีแฟนที่สร้างปัญหาวุ่นวายในชีวิตตัวเองค่ะ ถ้าคุณสนใจอยากดูดวงละเอียดแบบนี้เรียนโหราศาสตร์ไทย หรือศาสตร์เจ็ดตัวเก้าฐานที่เน้นการพยากรณ์เป็นหลักติดต่อเบอร์ใต้คลิปได้ค่ะ